สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรง ทางภาคใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ภาคใต้สวิตเซอร์แลนด์ให้ได้ชมบรรยากาศสดๆ ตอนนี้ก็รถติดนะคะ มาถึงทางใต้ของสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ชมบรรยากาศทางใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์ทางใต้ วันนี้มีแดดอากาศดี 21 องศา 21 องศาอากาศดีมากเลย สวัสดีค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์ทางใต้ค่ะ นี่ค่ะชมบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์ทางใต้ สวัสดีค่ะ น้องแม็ก บรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์ทางใต้ ตอนนี้ 21 องศา สดๆ ชม ถนน บ้านเมืองเขาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชีวิตในอเมริกา สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักสวัสดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ 21 องศามีแดดด้วยค่ะกำลังอากาศดี สวัสดีค่ะ น้องแมท บรรยากาศดีค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันนะคะ ภูเขา สวิตเซอร์แลนด์ทางใต้ค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทางใต้นะคะ ถ้าโทรศัพท์ร้อนแล้วมันดับก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้ลาก็ ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้ามาในเมืองแล้วค่ะ มุ่งหน้าไปประเทศอิตาลีเนาะตอนนี้มันผ่านประเทศสวิต ผ่านสวิตเซอร์แลนด์ทางใต้เนาะ ชมภูเขาไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้ ก็ นี่นะคะ บรรยากาศสดๆ สวัสดีค่ะ ชมไปด้วยกันค่ะ ชีวิตในอเมริกาเนาะ บรรยากาศสดๆเลยค่ะ 21 องศาค่ะ ทักทายกันแมทธิว แมทธิวสวัสดีครับ คุณพี่เขาอยู่อเมริกา ภูเขาเห็นไหมคะ ภูเขาสองข้างทาง 21 องศาไม่หนาวไม่ร้อนค่ะ ใช่อากาศดี อากาศกำลังดีเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย จะไปอิตาลีค่ะ ไปมิลานค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนาะทางใต้ ใช่ค่ะ อิตาลีค่ะ ตอนนี้ อยู่ทางใต้ของสวิตเนาะ ก็ เข้ามิลาน ก็จะไปที่เวบานยาเวบานยาก่อน พักที่เวบานยานะคะ เดี๋ยวถึงที่พักแล้วจะทัก <laughs> จะไลฟ์ให้ดูอีกนะคะ ให้ดูบรรยากาศสดๆ ออกเดินทางตั้งแต่9โมงค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้านะคะ ไปอิตาลีค่ะ ไปมิลาน เป็นยังไงบ้างเนาะอากาศที่อเมริกา ช่วงนี้อยู่ ใช่ สวิตอิตาลีสวยมากๆเลยเยอรมัน ตรงมันจะเป็นชายแดนติดต่อกันเนาะสามประเทศ เยอรมัน สวิต อิตาลีเขตนี้สวยมากภูเขาสวยมากค่ะ ว่างๆมาเที่ยวนะคะ มาก็ทักมาหาหน่อยค่ะ <laughs> โอ้ยดีใจจังเลยชีวิตในอเมริกาทักมาหา <chuckles> มีเพื่อนแล้ว <chuckles> เหรอคะ ตอนนี้อากาศดีวันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ ตอนนี้คือแบบฝนเพิ่งหยุดค่ะ แล้วก็แดดออก 21 องศา แดดออกกำลังดีเลย แดดออกกำลังดีเลย มีรถติดเพราะว่าเข้าในเมืองแล้วเนาะเข้าในเมืองเข้าในเมือง ก็ไม่ใช่ในเมืองนะมันอยู่ทางใต้ ตอนนี้มันอยู่ทางใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ มุ่งหน้าไปอิตาลี ไปแวร์บันยา ไปมิลานเนาะไปมิลานค่ะ ไปมาหรือยังอืมชีวิตในอเมริกามิลาน อิตาลีมิลาน เมืองมิลาน ยังไม่เคยไปไปครั้งแรกนะคะนี่มิลานนี่
In 300 Metern
ใช่ค่ะไปเที่ยวค่ะ ลูกลูกปิดเทอมค่ะ
Abbiegen
ลูกปิดเทอม สามีก็หยุดเนาะก็ไปเที่ยว ปิดเทอมหยุด พร้อมๆกันไปเที่ยว ขับรถไปเอง จากเยอรมันไปมิลานก็700กิโลนะคะ ก็จะผ่านเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์เนาะแล้วก็อิตาลีเยอรมันแล้วก็มันจะมีหลายเส้นเนาะมันจะก็มาทางนี้ทางสวิตทางใต้ของสวิตเห็นไหมคะชมบรรยากาศภูเขาต่างๆแล้วแหละ จะเข้าอิตาลีแล้วแหละ ออกจากสวิตก็จะเข้าอิตาลี ก็จะไปที่บ้านพักนะคะ พักอยู่เวบานยา อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแพงค่ะ สวิตเซอร์แลนด์แพงนะสวิตเซอร์แลนด์ ก็เราไปเที่ยวอิตาลีก็ไปกินอาหารอิตาลีเอา ไปกินเขามีอะไรให้กินเราก็กิน <laughs> กินสปาเกตตงสปาเกตตี้กินพิซซ่า เอา กินอาหารพื้นบ้านเขาเนาะไปอิตาลี มิลานยังไม่เคยไปเลยค่ะ ไปครั้งแรก แต่ว่าย่านนี้คือเที่ยวเที่ยวแล้วไง ชายแดนสวิสกับเยอรมันนี่ก็คือเที่ยวเที่ยวแล้วไง เที่ยวเที่ยวไปแล้ว เที่ยวแล้วค่ะเดี๋ยวมิลานมิลานยังไม่เคยเห็น <chuckles> แพงแพงใช่ใช่แพงต้องเผื่อไว้ค่ะแพงตอนนี้ช่วงนี้ยิ่งแพงนะ เดี๋ยวนี้ยิ่งขึ้น แพงของแพงใช่ ให้ดูบรรยา กาศนะคะ
Jetzt im Kreisverkehr die erste Abfahrt.
ดูบรรยากาศสดๆด้วยกันนะคะภูเขา ตอนนี้เรายังอยู่สวิตอยู่นะคะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์ทางใต้อยู่นะคะ ทางตรงใต้ นี่ ให้ดูข้างๆทางเนาะให้ดู สองข้างทาง นี่นะคะ เดินทางไปด้วยกันค่ะ <chuckles> ไปด้วยกันค่ะเรา <chuckles> ชีวิตอเมริกากับชีวิตเยอรมัน <chuckles> ไปด้วยกันเนาะเรา <laughs> รถติดรถติดเห็นไหมคะ รถติด อันนี้ทางรถไฟค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างนี้ เออ ทางรถไฟ น่าจะเป็น ขนส่ง เออ ทางรถไฟขนส่งของสวิตทางใต้เนาะ ของสวิตเซอร์แลนด์ทางใต้เห็นไหมคะ แมทธิวไปไหนแล้วน้องแมทธิว
Neue geschätzte Ankunftszeit 18:19 Uhr. Dem Straßenverlauf folgen.
ซูริกซูริก ซูริกซูริกสวยค่ะ ซูริกสวย ของแพงมากเลย ซูริก ภูเขาก็สวย
In 300 Metern im Kreisverkehr die zweite Abfahrt.
ซูริก มีแต่ภูเขาล้อมรอบไปด้วยภูเขา เทือกเขาเอลป์ค่ะ ทอดยาว ยาวคลุมทั่วยุโรปนะคะ เทือกเขาเอลป์แต่ตอนนี้คือเข้ามาใน ตอนนี้เข้ามาใน สวิตเซอร์แลนด์ทางใต้เนาะจะออกไปอิตาลี ช็อกโกแลตอร่อยนะอยู่ซูริกน่ะช็อกโกแลตอร่อยขึ้นชื่อของหวานเขาอร่อยเลยแหละ อันนี้ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะทางใต้นี่ ให้ดูด้านหน้า <chuckles> ผ่านมาแวะนะคะอยู่ เยอรมัน ไปเที่ยวเยอรมันก็สวยไปเที่ยวเยอรมันก็ได้ มี มีค่ะ มันมีรถบัสนะมีรถบัส มันมีรถบัสขึ้นเขานะ มีรถบัส
Jetzt im Kreisverkehr die zweite Abfahrt nehmen.
มีรถบัสขึ้นเขาด้วยค่ะ มีค่ะมีรถบัส บางที่นะบางภูเขาเขาจะไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นนะคะ บางที่โอ๊ย <chuckles> รถเบรก รถเบรกรถอะไรก็ขอโทษด้วยเด้อ <chuckles> อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศสดๆนะ <chuckles> รถเบรกก็อาจจะ
Straßenverlauf folgen.
เห็นไหมคะแล้วก็มุ่งหน้าไปอิตาลีเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสวิตอยู่ยังไม่ได้ออกจากสวิตนะคะ เขาภูเขาบางที่เขาจะไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นเขาจะมีรถรับส่งมีรถรับส่ง มีรถโดยสารนะ รับส่งนักท่องเที่ยวไม่งั้นเพราะว่าทางขึ้นเขามันจะแคบๆเนาะเออเป็นบางที่ อร่อยใช่ค่ะอร่อย เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศอเมริกาด้วย <laughs> บรรยากาศอเมริกา อันนี้บรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์ทางใต้ จะ มุ่งหน้าไปอิตาลีเนาะสวิตเซอร์แลนด์
Kannst du Hotspot machen in deinem Handy?
Ich hab
Ich muss die Schlüsselfrau irgendwie erreichen.
อืม เอา อีกสัก เดี๋ยว15 นาทีลงเนาะเดี๋ยวจะไลฟ์อีก จะไลฟ์อีกให้ถึงสวยๆสวยๆหรือเอา20 นาทีเนาะ <chuckles> 20อีก5 นาที20 นาทีแล้วก็
In 300 Metern im
แล้วก็
Guck mal rechts, Timmy.
Kreisverkehr die zweite Abfahrt.
แล้วก็ เห็นไหมคะเห็นไหมคะตอนนี้ก็ออกไปแล้วจะผ่าน ก็ใช้เวลาอีกนานกว่าจะผ่านจาก ผ่าน ผ่าน ผ่านสวิตไปเนาะผ่านสวิตไปอิตาลียังไม่ได้ออกจากสวิตเลยนะคะ ใช่ทางนี้เริ่มทำสวนแล้วค่ะ อากาศเพิ่งเริ่มดีได้วันนี้นะคะ เมื่อวานยังหนาวอยู่เลย เมื่อวานยังหนาววันนี้แหละ ดีหน่อย วันนี้ขึ้นมา20 องศา เริ่มทำสวนแล้วค่ะ
Jetzt im Kreisverkehr die zweite Abfahrt nehmen.
เริ่มตัดหญ้า ทำสวนแล้ว เนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ เห็นไหมคะ ชมสะพาน ชมบรรยากาศข้างๆ
In 300 Metern im Kreisverkehr die zweite Abfahrt nehmen.
ชมบรรยากาศข้างๆค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ชีวิตในอเมริกากับชีวิตเยอรมัน <laughs> อยู่ในช่วงตลอนเนาะ เขายังทำถนนอยู่เลยเห็นไหมเขาทำถนนอยู่ สัก20เดี๋ยวจะลงแล้วก็ให้ไปให้ออกจาก ช่วงนี้แล้วเลย แมทธิวไปไหนแล้วน้องแมทธิว
Jetzt im Kreisverkehr die zweite Abfahrt nehmen. Dem Straßenverlauf folgen.
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเทือกเขา สัญญาณถ้ามันดับก็คือดับไปเลยนะคะถ้าสัญญาณหายเนาะ ก็ถ้าไม่ได้ลำลาก็บอกไว้ก่อนนะคะ <laughs> อยากให้เพื่อนชมบรรยากาศสดๆเนาะเห็นไหมคะ ให้ดู
In 300
ทางนี้ ดูทางนี้ เทือกเขาเทือกเขา นี่โชคดีนะที่ไลฟ์ได้ใช่ใช่เลยลองไลฟ์ดู บางทีมันจะดับไปเลยนะหมุนติ้วติ้ว ก็ หมุนติ้วติ้วก็ ขอโทษขออภัยกันไม่ได้ลำลาเนาะถ้าไม่ได้ลำลา ใช่ตอน stream น่ะตอน stream น่ะหมุนติ้วๆบรรยากาศสดๆนะคะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มุ่งหน้าไปประเทศอิตาลีนะคะ ตอนนี้อยู่สวิตเซอร์แลนด์ทางใต้นะคะ ชมบรรยากาศเทือกเขา ตอนนี้เราจะ ขับรถไปอิตาลี ไปเมืองมิลานนะคะ แต่เราจะพักที่แวบันยาแวบันยา บ้านพักของเราอยู่ที่แวบันยา ชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ได้ล่ำลา หมุนติ้วๆหรือสัญญาณหายก็
Im Kreisverkehr die zweite Abfahrt.
กราบ ขอโทษขออภัยที่รัก <laughs> เพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ อยากให้ได้ชมค่ะบรรยากาศสดๆ นี่นะคะ ชมบรรยากาศสดๆไป
Dem Straßenverlauf einen Kilometer folgen.
ด้วยกันค่ะ อาจจะ20 นาทีนะอ่ะหลุดเฉยเลย No สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ Hallo Guten Tag <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ Wir fahren also Italien Italien is Urlaub in Italien Milano. Wir fahren nach Italien. Wir fahren zu
Lago Maggiore.
Lago Maggiore. Lago Maggiore. <laughs> Warst du schon มาลออะ
Lago Maggiore.
In 300 Metern Kreisverkehr die erste Abfahrt nehmen.
Lago Maggiore warst du schon ชมไปเรื่อยๆค่ะโทรศัพท์มันยังไม่ร้อนบรรยากาศสดๆนะคะขอบคุณค่ะ
Jetzt im Kreisverkehr die nächste Abfahrt.
ขอบคุณ ค่ะ <chuckles> บรรยากาศสดๆภูเขาเทือกเขา Wenn ich bin in Lago Maggiore und
Dem Straßenverlauf 2 Kilometer folgen.
ich wieder reist. <chuckles> Ich kann zeigen wieder. <laughs> Thank you for watching. ไปหรือยังอ่ะ <chuckles> ชีวิตอเมริกายังอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เนาะ <chuckles> ทีแรกมันหมุนติ้วๆมันกลับมาใหม่สัญญาณแต่ออกจากไอ้นั่นแล้วออกจากในเมืองแล้วเนาะวิ่งผ่านมาแล้วนี่จะมุ่งหน้าไปอิตาลีสวยสวยสวยตรงนี้สวยตรงนี้สวยภูเขาสวยมากตรงนี้สวยมีแดดแดดหายแล้วนะแดดหายแล้วนะตรงนี้นี่แดดหายแล้วใช่ออกผ่านจากตรงนั้นมาแล้วตรงนั้นรถติดตรงนี้สวย
In 400 Metern im Kreisverkehr die zweite Abfahrt nehmen.
Here is here is
Jetzt im Kreisverkehr die zweite Abfahrt.
Schweiz Schweiz. Wir fahren nach Italien. Oh, Entschuldigung, Entschuldigung.
Hä? Doch.
Jetzt rechts ab.
หมู่บ้านเทือกเขาใช่ใช่ใช่หมู่บ้านเทือกเขาสวยค่ะหมู่บ้านเทือกเขา
Dem Straßenverlauf 3 Kilometer folgen.
นักอิตาลี
Frau anrufen mit deinem Handy. Da lag manchmal.
ลากอมาจอเห็นไหมคะลากอมาจอเหรอ บัวเหล่า เห็นข้างนี้เห็นไหมคะข้างนี้ เออเดี๋ยวภูเขาข้างนี้เนาะ ชมบรรยากาศเทือกเขาไปด้วยกันค่ะ สี่คนมีสี่คน
Du musst die Telefonnummer eintippen. Plus 3 8.
อีก5 นาทีเดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ อีก5 นาทีเนาะ
Mama.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจ <laughs> สวัสดีค่ะกล้วย สวัสดีค่ะ
Ach, das kann nicht wahr sein. Ich kann mit meinem Handy nicht anrufen.
เทือกเขาเอล
Das hat kein Netz.
ไปประเทศอิตาลี ไปประเทศอิตาลี
Mama.
มา ด้วยแคนาดาไล่
Wir müssen doch
ชมบรรยากาศการเดินทางสดๆ ไปประเทศอิตาลี หมู่บ้านเทือกเขาวิวสวย มุ่งหน้าไปอิตาลี
Dem nächsten geradeaus folgen.
ได้ชมเทือกเขา
Noch telefonieren? 6:30. Ah.
Versuche ohne Fehler zu machen. Ich habe keine Gummi dabei. Noch ein Italien.
Eigentlich ist so Italien.
Oder?
Ja.
Von wem habe ich überhaupt dieses Wort her? Jemand sagt es mir und dann weiß ich es irgendwann doch nicht mehr.
So, das ist schon der Lago Maggiore.
Ich glaube, Frau Hoffmann hat mal gesagt, scheiß drauf auf dem. Also der Bildschirm, der hat nicht funktioniert, da hat sie gesagt,